สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอคำสั่งอีกหนึ่งคำสั่งที่เกี่ยวกับ timer นะครับคำสั่งนั้นก็คือ Special Timer นะครับ STMR คำสั่งนี้จะใช้ได้เฉพาะ สิบหก บิตนะครับคำสั่ง สิบหก บิต แล้วก็โปรแกรม Step ที่ใช้ใช้อยู่ที่ เจ็ด Step นะครับ mnemonic ก็ STMR ส่วน สามสิบสอง นะครับ สามสิบสอง คำสั่งแบบ สามสิบสอง บิตไม่มีนะครับคำสั่งนี้ใช้ได้เฉพาะ เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู สาม ยู ซี ตามเวอร์ชันที่ปรากฏนะครับในส่วนของ เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู ก็มีนะ แต่ว่าผมไม่พูดถึง ห้า ยู ที่เป็นปัจจุบันนะ ใช้ในกรณีที่เป็น จี เอ็กซ์ Work สอง นะครับคำสั่งนี้เขาก็บอกว่ามันเป็นคำสั่งที่ใช้ในการสร้างนะครับ off delay timer นะครับ หนึ่ง ก็คือ off delay timer สอง ก็คือ one shot นะครับ one shot timer นะครับ ส่วน สาม ก็คือ flicker timer นะครับ flicker ก็คือไฟกระพริบนะ one shot ก็อย่างที่เราได้ศึกษาไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากเราต้องการสร้าง timer ที่เป็น สาม ตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้ตัว Special Timer ได้เลยนะครับ หนึ่ง ตัวสามารถมีฟังก์ชันให้เราใช้ถึง สาม ฟังก์ชันนะครับ เรามาดูรูปแบบครับ รูปแบบก็จะมี input command สั่งเข้ามานะครับ แล้วก็จะมี S นะครับ มี M มี D เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า S M D คืออะไร S เขาบอกว่า use timer number ก็คือ S เนี่ยเขาให้ใช้ timer นะครับ ตั้งแต่ ที ศูนย์ จนถึง ที หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หน่วยมันจะเป็น หนึ่งร้อย millisec ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง sec นั่นเองครับ ศูนย์จุดหนึ่ง sec แล้วก็ M set value นะครับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือเซตเวลานั่นเองนะครับ ส่วนอันที่ สาม เขาบอกว่าเป็น head bit number ก็คือเป็นบิตนะครับที่เราต้องการให้มันโชว์ output ออกมานะครับ ซึ่งการโชว์ output ออกมาเนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบของ สี่ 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 กรณีนะครับ เป็น สี่ device สี่ อุปกรณ์นะครับ สี่ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างนี้นะ อุปกรณ์ที่ หนึ่งเนี่ย ถ้าเป็น D เฉยๆนะครับเอ่อมันจะเป็น off delay timer นะครับ off delay timer off delay timer นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ one shot timer นะครับ ถ้าเป็นบวกอีกหนึ่งเข้าไป บวกหนึ่งก็หมายความว่าถ้าตัวนี้คือ เอ็ม ศูนย์ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม บวกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เอ็ม สอง ก็เป็น one shot นะครับ เอ็ม สาม ก็เป็นพวก flicker นะครับ flicker นะครับ M M เอ็ม สอง M M ตัวนี้บวกสองก็ flicker นะครับ ตัวนี้ก็ flicker เหมือนกันนะครับ โอเคนะ มันก็ได้ครบแล้วนะอ่าเป็น off delay นะครับ one shot แล้วก็ สอง ตัวนี้ก็จะเป็น flicker นะครับคือกระพริบไฟกระพริบนั่นเอง โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า S เนี่ยมันสามารถใช้อะไรได้บ้าง S เนี่ยมันถูกบีบบังคับแล้วว่าต้องใช้ timer นะครับ timer หรือเป็นแบบ index ที่เป็นแบบ modify นะครับ M นะครับใช้เป็นให้อยู่ในรูปของ data register นะครับที่เป็น D หรือ R ก็ได้ แล้วก็ให้อยู่ในรูปของ constant คือค่าคงที่จะอยู่ในเลขฐาน สิบ หรือฐาน สิบหก ก็ได้นะครับ ส่วน D เราจะเก็บไว้เป็นบิตนะ มันเป็นบิตก็อยู่ในรูปของ Y อยู่ในรูปของ M นะครับ S ก็ได้นะครับ แต่ในกรณีที่อยู่ในรูปของ D นะ D b D b หมายความว่าเป็น bit นะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในกรณีนี้ใช้ได้เฉพาะที่เป็น FX3U นะ โอเค จากตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูตรง command ถ้ามีการสั่งการคือกดค้างตลอดนะครับ ไอ้ D off delay หมายความว่าไง หมายความว่ามันก็จะติดเลยนะครับ ติดเลยจนกระทั่งเราปล่อยมือ นี่เรากดมือ เรากดลงไปนะ มันก็จะติดเลย พอเราปล่อยมือปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะนับตามเวลาที่เราตั้งไว้ เนี่ย off นะครับ off นั่งนับตามเวลาที่เราตั้งไว้แล้วมันก็จะติดนะครับ ส่วนอันที่ สอง เป็น one shot หมายหมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเราปล่อยมือออกไปปุ๊บเนี่ย มันจะทำงานตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ นั่นคือ one shot โอเคนะ ส่วนตัวที่ สอง ก็คือไฟจะติดนะครับไฟติดตัวนี้นะ ก็คือติดตามตามเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ อันที่ สาม ก็จะสลับกันนะครับ ดับติดดับนะติดดับทำให้มันติดตามเวลาที่เรากำหนดนะ หลังจากที่เราปล่อยมือปุ๊บเนี่ย มันก็ยังคงติดตามเวลาที่เรากำหนดอยู่นะครับ ก็คืออสามารถทำสลับเป็น flicker ได้ก็คือไฟสลับได้นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นสองตัวแรกนะครับ ตัวแรกให้เป็น off delay นะครับ ตัวที่ สอง เป็น one shot นะครับสองตัวนี้ก็จะเป็นแบบ flicker นะครับ ก็คือสลับนะครับ เป็นแบบสลับ flicker ก็คือสลับ ตัวแรกติดตัวที่ สอง ตัวที่สองติดดับ ตัวที่ สอง ก็ดับติด เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจเห็นภาพมากขึ้น ผมยกตัวอย่างนี้ ผมมีปุ่ม push button อยู่ หนึ่ง ตัวนะครับ ต่อเข้ากับ เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ แล้วผมก็ใช้ Special Timer นะครับ STMR ผมใช้ timer ตัวที่ ศูนย์ นะครับ สอง วินาที แล้วเอาไปไปแสดงผลที่ เอ็ม ศูนย์ เพราะฉะนั้น เอ็ม ศูนย์ ก็จะมีด้วยกันอยู่ สี่ รูปแบบ pattern นะ ก็คือ เอ็ม ศูนย์ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง แล้วก็ เอ็ม สาม ซึ่ง เอ็ม ศูนย์ ก็คือ off delay นะครับ ส่วน เอ็ม หนึ่ง ก็คือ one shot นะครับส่วน สอง กับ สาม ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ flicker นะครับ flicker ก็คือกระพริบเลือกเอาวิธีการเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อันดับแรกนะ ถ้าผมอันนี้คือไฟเหลืองนะ ถ้าผมกดปุ๊บนะครับ เห็นไหมหนึ่งวิสองวิ พอครบ สอง วิจะเกิดอะไรขึ้นครับ เอ็ม หนึ่ง ติดนะครับ เอ็ม หนึ่ง กับ M เออโทษที เอ็ม ศูนย์ กับ เอ็ม สอง ติด หลังจากครบ สอง วิคือ เอ็ม สอง เนี่ยมันก็สลับไปให้ เอ็ม สาม ติด อ่า มันเป็น flicker นะ ส่วน เอ็ม หนึ่ง จะทำงานก็ต่อเมื่ออะไร เพราะมันเป็น off delay นะเออเป็นแบบ one shot หมายความว่าเราต้องปล่อยออกก่อนนะครับ มันจะติด เราปล่อยมือปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะติดแล้วก็ครบ มันก็จะพอครบปุ๊บ มันก็จะตัดการทำงาน โอเคนะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้ท่านก็คงเข้าใจดีแล้วนะ อันนี้ก็คือเป็นแบบ เอ็ม ศูนย์ ของผมเนี่ยจะเป็นแบบ off นะ off off delay นะครับ เอ็ม หนึ่ง นะครับ ก็เป็นแบบ one shot นะครับ เอ็ม สอง ก็ flicker ติดก่อนแล้วก็ดับนะครับ เอ็ม สาม ก็คือดับก่อนแล้วค่อยติด อ่า เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับตัวโปรแกรมกันดู มันจะเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นถ้าเราใช้โปรแกรม ถ้าเราใช้ จี เอ็กซ์ Works สอง นะครับ อ่ะ รูปแบบผมทำมาแล้วก็คือกด เอ็กซ์ ศูนย์ เนี่ย ผมใช้ Special Timer Delay นะครับ โดยที่ให้มันทำงานที่ สอง วินาที โดยที่เอาไปเก็บไว้ที่ เอ็ม ศูนย์ เอ็ม ศูนย์ ก็จะเป็น off delay นะครับทำให้ วาย ศูนย์ ติด เอ็ม หนึ่ง ก็จะเป็น one shot timer นะครับ เป็น one shot timer ก็ทำให้ วาย หนึ่ง ติด เอ็ม สอง ก็จะให้ วาย สอง ติด เอ็ม สาม ก็ให้ วาย สาม ติด เอ็ม สอง กับ เอ็ม สาม เป็น flicker นะครับ สลับกันนะครับ โอเค ผมกด อ่า ดู เปิด พี แอล ซี มาปุ๊บเนี่ย timer ยังเป็นศูนย์นะครับ M เอ็ม ศูนย์ ของผมก็จะ off อยู่ ถ้าผมกดปุ๊บ มันก็เริ่มนับครับ หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ พอครบ สอง ปุ๊บ จากเมื่อกี้ ศูนย์ วาย ศูนย์ กับ วาย สอง ติด ก็กลายเป็น วาย ศูนย์ กับ วาย สาม ติดนะครับ อ่า พอเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าเราปล่อยมือปุ๊บ อ่า มันก็จะกลายเป็นว่า วาย หนึ่ง ติดตาม เอ่อ ตามจำนวนที่เราตั้งไว้ สอง วิ แล้วมันก็ดับเคลียร์ค่าหมดเลยนะครับ โอเค เนี่ย ประมาณนี้นะครับ นี่คือข้อดีนะครับในการใช้ Special Timer นะครับ ซึ่งมันมี สาม ฟังก์ชันให้เราเลือกใช้นะครับ ทีนี้ตัวอย่างการนำไปใช้งานก็เลือกเอา สาม ฟังก์ชันนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างในเรื่องของการสร้างไฟกระพริบ เดี๋ยวผมจะสร้างไฟกระพริบ เพราะว่าเมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วว่า M ตัวนี้นะ ตัวที่สองกับตัวที่สามเนี่ยมันคือไฟกระพริบนะ คือผัดกันติดผัดกันดับ ตัวสองเนี่ยมันจะติดก่อนแล้วค่อย เอ็ม สาม เอ็ม สาม เนี่ยนะครับ ดี สาม เนี่ยดับก่อนแล้วค่อยติด อ่า มันจะสลับกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะใช้ก็คือผมจะเอาตัวนี้ติดก่อนนะครับ แล้วตัวนี้ดับ ดับเพราะอะไร เพราะว่า เพราะว่าผมปล่อยมือปุ๊บเนี่ยมันจะ delay off นะ มันจะ off ก็คือพอปล่อยปุ๊บมันก็จะ off อีกสิบวิ นั่นก็หมายความว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอา เอ่อ M เอา เอา เอ็ม หนึ่ง นะครับ กับ M เอ็ม สอง เนี่ยนะครับ มาทำเป็นไฟสลับ flicker โดยที่ผมจะเอา เอ็ม สาม เนี่ย เอ็ม สาม ของผมเนี่ยไปตัด ไปตัดการทำงานของ Input เพื่อให้ เอ่อ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยมันสามารถใช้งานได้ อ่า พอนึกภาพออกไหม ก็คือพอกดปุ๊บ กด กดค้างไว้อยู่นะ อันนี้ก็ทำงานไป สิบ วิ พอทำงาน สิบ วิ พอครบ สิบ วิ ผมก็เอาตัวนี้ไปตัดปุ๊บ พอตัดปุ๊บ มันก็จะทำชุดนี้อีก สิบ วิ อ่า มันก็จะสลับกันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือทำก่อน สิบ วินะครับ เสร็จแล้วพอครบ สิบ วิปุ๊บ เอ็ม สาม ไปตัดนะครับ พอไปตัดปุ๊บ มันก็จะทำงานอีก สิบ วินะครับ เสร็จแล้วก็มาต่อ มาต่อนะครับ มาต่ออีก สิบ วิ ตัดอีก สิบ วิ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ ตัดต่อตัดต่อจนกระทั่งเราปล่อยมือออกนะครับ มันถึงจะหยุดการทำงาน อ่า อันนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นไฟไฟกระพริบสลับกัน เราก็เลือกเลือกใช้ได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการให้มันกระพริบแบบไหน ให้ติดก่อนดับหรือดับก่อนติดก็เลือกใช้นะครับ โอเคนะ อันนี้ก็คือหลักการนะครับในการทำไฟกระพริบ เอ่อ เดี๋ยวโจทย์นะครับ วิธีการทำผมก็ทำแบบนี้นะครับ ก็กด พี บี หนึ่ง นะครับ เอ็กซ์ สิบ แล้วก็ให้มันดับติดดับติดเนี่ยครับ ผมก็กด เอ็กซ์ สิบ นะครับ แล้วก็ใช้ timer นะครับ Special Timer เอาเข้า เอ็ม ศูนย์ เอา หนึ่ง วินาที หนึ่ง วินะ หนึ่ง sec เสร็จแล้วผมก็บอกว่า เอ็ม หนึ่ง ของผมเนี่ย ผมก็จะเอาไปทำให้ ตัว วาย ศูนย์ ติดนะครับ วาย ศูนย์ ผมก็ก็ดับก่อนนะครับ แล้วค่อยมาติด เสร็จแล้วผมก็เอา เอ็ม สาม เนี่ยไปตัดนะครับ ตัด พอตัดปุ๊บมันก็จะติดดับติดดับติดดับสลับกันนะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือ pattern การใช้ flicker หรือว่าไฟกระพริบ มีแค่นี้เองครับ โจทย์มีแค่นี้เองนะครับ ถ้าท่านต้องการอีกชุดหนึ่งท่านก็เอา ตัวอีกตัวหนึ่งไปทำงานนะครับ โอเคนะ อ่าเดี๋ยวเราจะลองไปทดสอบการใช้งานด้วยโปรแกรม จี เอ็กซ์ Works สอง กันดูนะครับผม หลังจากเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ผมใช้ จี เอ็กซ์ Works สาม จี เอ็กซ์ Works สอง นะครับ แล้วก็เซตให้เป็น FX3U นะครับ ตรงนี้ผมก็จะทำให้ท่านเห็นนะครับทำให้ท่านเห็นก่อนนะครับ ก็คือเอาเข้าสัก สอง วินะเขาพบครบ สอง วิปุ๊บเนี่ย จะเห็นว่า วาย ศูนย์ กับ วาย สอง ติด พอครบ สอง วิปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น วาย ศูนย์ กับ วาย สาม นะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยมาทำไฟกระพริบให้ดูนะครับ โอเค อันนี้เราทำการ simulation ได้เลยนะครับ จะได้เห็นภาพ อันแรกนะครับ เอ็ม ศูนย์ นี้จะเป็น off delay อันที่อันที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นตัว one shot นะครับ สอง กับ สาม จะเป็น blinking สลับกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามากดดูเลยนะครับ ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ วาย ศูนย์ กับ วาย สอง ติด หลังจากนั้นก็สลับมาเป็น วาย สอง วาย สาม ติดนะครับ ทีนี้ถ้าผมปล่อยมือออกจากออกจาก เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ วาย หนึ่ง จะติดเป็นเวลา สอง วินาที อ่ะ ปล่อยแล้วนะ ปุ๊บ เห็นไหมครับ วาย หนึ่ง ติด เป็นเวลา สอง วินาทีเสร็จปุ๊บ มันก็เคลียร์หมดเลยนะครับ แค่นี้เอง ทีนี้ถ้าเราจะต้องการไฟกระพริบใช่ไหมครับ ไฟกระพริบเนี่ยผมก็เอา เอ็ม สาม มาตัดเลยเนี่ย เอา เอ็ม สาม มาตัดตรงนี้นะครับ อ่า เอ็ม สาม มาตัดกด เอฟ สี่ compile นะครับ แล้วลองดาวน์โหลดดู มันก็จะเป็นไฟกระพริบให้นะครับ โอเค โอเคนะครับ ปุ๊บ อ่า เดี๋ยวผมกดนะครับ กดค้างไว้เลย อ่า ฟึบ เห็นไหมครับ ไฟมันก็จะครบปุ๊บ มันก็จะสลับให้นะครับ จะดูที่เอาตัวนี้ก็ได้นะ ตัวนี้มันก็จะสลับเหมือนกันนะครับ หรือท่านจะเอาสองตัวนี้ มันก็ทำหน้าที่สลับเหมือนกันนะครับ เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อย่างตัวเมื่อกี้นะครับ ผมใช้ เอ็ม หนึ่ง นะ เอ็ม หนึ่ง มันก็จะทำติดดับสองวิ ติดสองวิ ดับสองวิ ติดสองวิ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หรือจะมาเอาชุดนี้ก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่เราใช้ในการ เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ อันนี้เสนอแค่ blinking นะ ท่านสามารถเอาแบบ one shot ไปใช้ก็ได้ หรือจะเอาแบบ off delay timer ไปใช้ก็ได้นะครับ เพราะมันมีอยู่ด้วยกันอยู่ สาม ฟังก์ชัน สาม โหมดครับ โอเคนะ อันนี้ผมก็ปล่อยปุ๊บนะครับ พอเสร็จปุ๊บมันก็จะดับหมดนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้คงพอเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ให้ท่านนำไปประยุกต์นำไปประยุกต์ใช้กับงานของท่านได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ